สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าอยู่กับรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ลูกค้าเคลมสีรอบคันมาแล้ว คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมารีวิวใหม่ที่ร้านฟ้าเพราะว่าเป็นคันที่สองนะคะ มีทั้งการพ่นกันสนิม แล้วก็มีการเคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss นะคะ รถผ่านการใช้งานเคลมสีแล้ว สามารถขัดปรับผิวส้มได้ แต่จะต้องมีความชำนาญของช่างเป็นพิเศษ และรถจะต้องพักสีไว้ก่อนนะคะ คันนี้ค่ะ เมื่อมีการขัดปรับผิวส้มจะเห็นเลยค่ะว่ารถเนี่ยจะมีความเงาวาวมากๆ สีขาวก็จะเห็นถึงความเป็นออร่าของเขา ก็จะมีความฉ่ำนะคะ ขาวออร่าขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของการขัดปรับผิวส้ม และข้อดีของการเคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss เนี่ยก็เพิ่มความแข็งแรงให้ชั้นสีนะคะ แล้วก็ให้ความเงาวาวเป็นพิเศษด้วยค่ะ ในส่วนของกระจกของรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ หรือขอบโครเมียมต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็จะมีคราบน้ำนะคะ เราจะมีการ cleaning ให้ก่อนนะคะ พวกนี้เราจะ cleaning ให้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็กระจกบานหน้าเราก็มีการเคลือบไล่น้ำให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มีเพิ่มเติมค่ะ ดูแลช่วงล่างพ่นกันสนิมซิก้าพรีเมียมนะคะ เรามีดูแล ห้า ปีค่ะ ก่อนจะทำการพ่นสำหรับรถเดิมนะคะ เราจะมีการ cleaning ให้ก่อน ขัดสนิมให้ก่อน แล้วก็ลงน้ำยาเปลี่ยนธาตุสนิมให้ก่อนถึงจะทำการพ่นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็มีเจ้าของรถคันนี้อยู่ข้างๆฟ้าพอดี เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกเขากันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับร้านฟ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็กกับเอารถมาใช้บริการกับฟ้า คันนี้เป็นคันที่สองของบ้านละ ชอบไหมคะ
ก็ ต้องบอกกับ คุณฟ้าตรงๆว่าชอบมาก เพราะว่าตั้งแต่คันแรกก็ทำไปทุกอย่างถูกใจหมดนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็น้องๆดูแลดีตั้งแต่น้องล้างน้องเช็ด น้องทำแล้วก็คำปรึกษาต่างๆ ก็ทางผู้จัดการร้านก็ให้คำปรึกษาที่ดีมาก และอีกอย่างหนึ่งคุณฟ้าดูแลเสมือนพี่น้อง
ค่ะ <laughs> ใช่เลย
เรื่องของการบริการที่จริงใจ
อ่า
นะ แล้วก็ดูแลเต็มที่ไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นไอ้ตรงนั้นเป็นอย่างนี้บอกตรงไปตรงมา ถ้ายังไงก็ ให้ให้เพื่อนๆทุกคนพิจารณา ที่คุณฟ้าซาเน่ คาสปาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเสียงของลูกค้านะคะ เจ้าของรถคันนี้เป็นคันที่สองของบ้านแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ออกรถป้ายแดง หรือว่าเพิ่งซื้อรถมือสอง หรือว่ารถเดิมที่อยากจะรีวิวเขานะคะ ฟ้าก็ฝากซาเน่ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่หาช่องทางอยู่ เราติดต่อเราได้ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะ inbox เพจซาเน่ ไลน์ แอดซาเน่ หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้ายินดีให้คำแนะนำค่ะ